หน้าใหญ่เหลือเกิน
ท่าเต้นของเขา
ไอ้เป็นแขกมาเที่ยว
ครับผม
เอานั่งที่โต๊ะ นี่แขกนะฮะไม่ใช่ลาว
มองให้เป็นแขก
อันนั้น
ว้ายเฮียขา
จ๋า
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีจ้ะ
หายหน้าหายตาไม่ยอมมาหาเชอรี่บ้างเลยอ่ะ
เหรอ
ป้อนนี่คิดถึงคิดถึง
จ้า
นอนไม่หลับคิดถึงแต่เฮีย เฮียคิดถึงนกไหมคะ เชอรี่นี่คิดถึงเฮียตลอดเลยแหละ
อ๋อ
วันไหนจุ๋มไม่เห็นหน้าเฮียจุ๋ม
เดี๋ยวมึงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย ฮะเอาสักชื่อหนึ่งสิ
นางร้อยชื่อไง
อ๋อเหรอ
นี่แหละโอ้แม่นางร้อยชื่อของสอนเพชรล่ะ
อ๋อตามเพลงเลย
อย่า
เฮียหนูคิดถึงเฮียจังเลยอ่ะ
เฮียก็เช่นกัน
ว้ายตายแล้ว วันไหนไม่เห็นเฮียนอนไม่หลับ
คุยกัน
เฮียก็เช่นกัน
เฮียขา
จ๋า
เดือนนี้ค่าไฟค่าน้ำค่าห้องก็มา
เฮียก็เช่นกัน
เฮ้ยเสียฟอร์หมดไอ้เจ้าเป็นเจ้าของเหมือง
อ๋อไม่ต้องกลัว
ไอ้มึงเจ้าของเหมืองหรือเจ้าของเขื่อนวัดเสงหวายเนี่ย
เจ้าของเขื่อนจังหวาย
อ๋อเจ้าของเขื่อนนะ
สัมปทานได้
เฮียขา
จ๋า
เฮีย เดี๋ยวพอหนูร้องเพลงนะเฮียต้องให้มาลัยเขานะ
อะไร เดี๋ยวจัดให้เลยมาลาย10 ล้อเอาไหม
มาคล้องพ่อมึงเหรอ
อุ้ยตายด่าพ่อเฮีย
เฮ้ยอย่าแขกได้ไง
มาคล้องผู้ปกครองคุณเหรอ
ดีมากคำพูดครับ
ท่านผู้มีเกียรติยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมดุนักร้องได้ผมเป็นเจ้าของร้านธนบุรีครับ
อ๋อนี่เฮียตุ้งติ้งเหรอ
กุ้งลิง <laughs> ตุ้งติงพ่องเนี่ย
หน้าอย่างก็ติ้งตอง
เฮีย
จ๋า
เรื่องเงินเรื่องทองนะเฮียนะไม่ต้องพูดกันเลยดีกว่าเฮียคืนนี้
จ๋าจ้า <laughs> นี่ถ้ามึงมีอารมณ์ก็กับกูหลังส้วมก็ได้มา
อะไร
ในส้วมดีกว่าไปทำไมหลังส้วมมดเยอะ
<laughs> คนเห็น จ๋า
เฮียสนใจหนูไหมคะ
ก็สนใจอยู่
บอกราคาสิ
อุ้ยตายอย่างเธอนี่สนใจไหมจ๊ะ อย่างเธอนี่ฉันตีราคาให้เลยดีกว่า เรียกมาเลยดีกว่าเต็มที่
ถามก็สิ 3,000 ไปกับเราไหม
3,000 ไปกับเฮียไหม
ไอ้บ้า
อุ้ย
ไอ้ควาย
อุ้ยตาย
แม่งกูมาขายตัวไม่ได้มาขายเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ขายเสียงไม่ใช่มาขายตัว
เฮ้ยหนูมาขายเสียงไม่ได้ขายตัวนะเฮียเฮียพูดได้ยังไงเดียฮะบ้าจังเลย
อ๋อ อัน 8,000 ไปเลย
เฮ้ยตายแล้วมีค่า8,000เองเหรอ
โอ้ย 12,000 อ่ะ
ฮะ ทำไมไปง่าย
ไปกินข้าวต้มแล้วกลับบ้าน
อ๋อสมมุติว่าไปกินข้าวต้มเสร็จแล้วแวะเข้าม่านรูดทำไง
ดีมาก จ๋าจ้า เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
วายอารมณ์โรแมนติก แต่งอยากแต่งแต่กลัวท้อง
โถนน้องพี่ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่ทำไม่ได้น้องทำให้พี่เองทำกับข้าวก็เก่งเอาไว้ให้พี่รับประทาน
ทำอะไร เก่งเก่ง ชวบชวบ
พอเขาแต่งงานเขาทำยังไงล่ะพี่ขา
พี่ก็อุ้มการดาแล้วก็ทำท่าทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่ขา
พี่ถอดเสื้อผ้าการดาแล้วก็ทำท่าทำท่าเปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่ขา
พี่ใส่ศอกคอการดาแล้วก็ทำท่าทำท่า ปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำยังไงอีกพี่ขา
พี่ยกขาการดา แล้วก็ทำท่าสว่างพอดี
เฮีย
มาไง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มัน
ไอ้ขาเอ้ยทำอะไรเขาหน่อยสิ
ไม่กล้าทำคนอยู่เยอะ
ไอ้เหี้ยกูแอบอยู่ในตู้ร้อนเร็ว ทำอะไรหน่อยเร็วทำอะไรหน่อย
เอากันนะ หนูจ๋า
จ๋า
เรามาทำอะไรอย่างว่าดีกว่านะเดี๋ยวป๋าจะพาหนูไปกินกล้วยทับเอาไว้
กล้วยทับเหรอ
จ๋าจ้า
ไม่เอาชอบกินกล้วยเน่า
โอ้ยฮาเลย
แล้วแต่มึง เอามา
เฮีย
ทำไมอ่ะ
คนเยอะปิดไฟดีกว่า
อุ้ยตายอายคน อายน้องแว่น
ปิดไฟ
ปี
แปะ
อ๋อ
แปะ
แปะ
ซิม
เฮ้ย ไม่มีซิม
ไม่ฮะ
แปะ พี่ปิดไฟแล้ว
ปิดไฟแล้วเหรอ
จ้า
เฮีย
นี่ลิลลี่จ๋า
จ้า
ถอดเสื้อออกสิจ้า
เฮียก็ถอดดิ
ให้เฮียถอดเองเหรอ
ให้ผมถอดให้ เด็กมันไม่เคย
โอ้ย
เฮียถอดแล้ว
เฮียถอดแล้วเหรอ
ถอดแล้ว ลิลลี่จ๋า
ขอเฮีย
ถอดเสื้อยกนมเนี่ย
ยกทรง
มันก็ยกนมอยู่เหมือนกันแหละแหม
อะไรนะ
ถอดเสื้อยกทรงเลยจ้า
เฮียก็ถอดสิคะ
แหมน่ารักจังเลยอ่ะถอดให้
เฮีย
จ๋า
เฮียถอดแล้วเหรอ
ถอดแล้ว
รุ่นนี้ตะขออยู่ข้างหน้า จะบ้าหรือไง
โอ้โหหาถ้ามีซิปด้วยแม่งยายอยู่เลยเนี่ย
รุ่นเก่านะ
อ๋อ
ถอดแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ลิลลี่
จ๋า
ลิลลี่ถอดกางเกงด้วยเด้
เฮียก็ถอดเองสิ
แหมจะไม่ทำอะไรเลย เฮียถอดให้กระดาษมาหันหลังมาเร็ว ครับ เฮียถอดแล้ว
เฮียใช้อะไรถอดอ่ะ
เท้า
โอ้โหได้อารมณ์
อีหานิซาดิส
เฮีย
จ๋า
อ้าวแล้วถอดกางเกงไม่ถอดกางเกงในเหรอ
ไม่ต้องถอดแล้วกูเกี่ยวหมดแล้ว
เฮียถอดมั่งเด้
ให้เฮียถอด ปุ๊บ เฮียถอดแล้ว
เฮียถอดเสื้อแล้วเหรอ
ถอดเสื้อแล้ว
เฮียถอดกางเกงสิ
ถอดกางเกงอุ้ยใจร้อน
อ้าว
เป็นอะไรอ่ะ
ซิปหนีบหำ
ลูดขึ้น หายชาลูดต่อ
เฮีย
จ๋า
ถอดกางเกงในด้วย
อะไรนะ
ถอดกางเกงในด้วย
<laughs> ขอโทษ
ทำไม
เฮียไม่เคยนุ่ง
อ้าวทำไมไม่นุ่งกางเกงใน
เอาเชือกผูกไว้เฉย
โอ้ยเฮียบ้า
ไอ้เชี่ยที่ทะลึ่ง
ทำไม
หลังจากโดนนักร้องหลอก เสียใจไหม
เสียใจ
บรรยายออกมาเป็นเพลงเลยไอ้น้อง
ต้องเพลงของเบิร์ด
ชื่อเพลง
ก็เลิกกันแล้ว
บางท่านถามว่านักร้องหลอกยังไงและแขกท่านผู้มีเกียรติโดนนักร้องหลอกและเสียใจแบบไหนฟังเพลงนี้ครับ
ครับผม
ตีแม่งให้ตายไอ้เฮียบ้า <laughs> มายืนสาวอะไรหน้าเวทีเนี่ยจัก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 เนี่ย
ทำไมแค่นี้ต้องผลักกันด้วย
ตบด้วยถาดเลยแหละไอ้น้อง ทำอะไร
อ้าวชักว่าวไง
เฮ้ย ยังมาย้ำออกวิดีโออีก
อ้าวดีเขาได้รู้ทั่วประเทศ
น่าเกลียดไอ้ฮา
น่าเกลียดตรงไหน
อัดวิดีโอแล้วมาพูดอย่างนี้ได้ไงมันหยาบคาย
ทำไงไม่หยาบอะพี่
ไอ้พันนี้เขาเรียกต้องเปลี่ยนใหม่เป็น ลูดกระเจียวด้วยความเร็วสูง
<laughs>
150 วิต่อนาที
โอ้ย แหมแล้วก็โดนตำรวจจับหรอก
ข้อหา
เล่นหนังกำพร้ายามวิกาล
นะซื้อไว้ตั้งแต่คาเฟ่แล้ว อัดวิดีโอยังมาพูดอีก
ค่าเวลาได้1 วิ
ไอ้นี่ร้องเพลงเก่งเว้ย
ทุกแนวพี่
ทำไมเหงื่อการแตกแล้วพะคุณเอ้ย
ธรรมดาไฟมันสว่างกันไปหน่อย
เหรอ
ครับผม
โอ้โห
อะไรพี่
หน้ามึงนี่ต้องส่งไปในรายการช่วยเหลือชาวบ้านเลยวะเนี่ย
มันมาเกี่ยวอะไรรายการนั้น
ไอ้เจ็ดมันโอ้โหมึงไม่ทาลาดยางลาดอะไรให้มันเรียบๆหน่อยวะ
อ่ะทำไมอ่ะ
พูดถึงข่าวช่วยเหลือชาวบ้าน
ทำไมฮะ
ฟังไหมข่าวช่วยเหลือชาวบ้าน
อยากฟังสักนิดหนึ่ง
ฟังข่าวช่วยเหลือชาวบ้าน ข่าวช่วยเหลือชาวบ้าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ต้องช่วยเหลือกันในเศรษฐกิจยุคขัดขัด
อ๋อ
เรียนท่านผู้มีเกียรติเวลาตลกมาโชว์ช่วยกันหัวเราะหน่อย ไม่เช่นนั้นแล้วตลกจะตกงาน ครับผม แม่ ช่วงนี้ชี้แนะ บางท่านบอกว่านักร้องที่นี่หลอกเก่งยิ่งกว่าผี อย่าไปเชื่อครับท่านผู้มีเกียรติ
ครับ
เรียกนักร้องมานั่งคุยได้ตามสบายเพื่อนผมมีประสบการณ์หมดเลดไปเส้นกกหูยังไม่ได้ดม
โอ้โห
ไม่ผม
ไม่ได้ดม
ท่านผู้มีเกียรติชอบนักร้องรักนักร้องโปรดให้พวงมาลัยนักร้องเพราะว่านักร้องจะเอาเงินค่าพวงมาลัยให้ผัวมันส่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ เอ้ย ให้พี่ชาย
ให้พี่ชายท่านผู้มีเกียรติให้รางวัลนักร้องทีละพันสองพัน
ครับ
กลับไปบ้านเข้าครัวเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ทำอะไร
ทอดไข่แดก
อุ้ย
แปลกจริงหนอ
อ๋อ
ช่วง ไอ้เหี้ยไอ้กองไม่เข้ากับผมว่ะ ทำไมเนี่ย
มันไม่เข้าทุกมุกเลยเนี่ย
<laughs> มันสับแชะแชะแชะ
ครับ
เลยไปไม่รอดเลย พูดถึงเพลงเนี่ยมันจะมาเกินไอ้คนชื่ออะไรฮะ
หา
ชื่อจริงๆชื่ออะไร
เฮ้ย ชัย
ชัยแยะ
ชัยหน้าชัยหน้า
ชัยนาท
ชัยหน้าดอ
ใครชัยนาดอ
เขา
โอ้โหพระเจ้าประคุณชัยนาดอนะมันไอ้นั่นไอ้กับหมวยนี่ค้า แต่ห้ามเต้นท่านี้แบบนักร้องก็ไม่เอานะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วนะคะ
เสียวกึ๋น ร้องได้เหรอ
ลองได้
ไหนไหนลองว่า
ดนตรี
ใช่ท่านี้เลย
มวยนี่คะ ก็มวยนี่คะ
วันนี้ค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยใช่ไหมดีก็มวยนี่คะ ก็มวยนี่คะ ตาชั่วเธอชั่วปู่ย่าหลายอู้รู้ว่าเต้าหมอย
ต้องหมอย
ย่อย่อชีตาชาขันเจ้าวอ
บอกว่าหวอ
ตาชั่วเธอชั่วปู่ย่าหลาย
เท่าไหร่
อู้รู้ว่าเต้าหมอยย่อย่อชีตาชาผู้โบ้เก่าเจ๊ง ผู้โบ้เก่าเจ๊ง ผู้โบ้เก่าเจ๊ง
ก็หมวยนี่ค่ะ
เอ้า
ก็หมวยนี่ค่ะ ก็ชั่วก็ชั่วกูย่าหลายข่าวว่าเขาตะเกียบชีบอคอบอคอปลาเขาบ่อ
อะ ใช่
ปลาตาบ่อปลาบ่อปลากัดชีคอจีปอลอก็ตีกิ่ง หมาสี่แม่มึง
เฮ้ย
ไอสัตว์เอะใจตั้งแต่เขาตะเกียบแล้ว
ร้องไม่ได้
ล้ออะไรอ่ะ